สวัสดีค่ะ น้ำนิสสันนอน้ำนะคะ วันนี้จากนิสสันเมกาสาขาวงสว่าง ขออนุญาตนิดนึง วันนี้หนุ่มนครปฐมเขาไม่เหมือนใครเลยจริงๆ <laughs> บอกได้เลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ตามใจลูกค้าอยู่แล้ว ลูกค้าบอกว่า ขอชุด Maximus นิดนึง ผมชอบความสปอร์ตความซิ่ง แต่ไม่พ้นความหรูหราปาดขึ้นไปเห็นไหมตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของพ่นดำหลังคามาให้ลูกค้าด้วย ดูด้านหน้าก่อนละกันความสปอร์ตของเขาเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นชุด Maximus นะคะก็จะมีอยู่ประมาณสี่ชิ้นด้วยกัน ด้านหน้าเนี่ยสวยมากเลยนะดีไซน์ของเขาสวยมีความสปอร์ต มีส่วนเว้าส่วนโค้งมีตรงมีเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมานะเขาใช้แบบประกบนะซึ่งข้อดีของการประกบติดเนี่ยเราไม่เจาะรถนะคะแล้วเขาก็มีรับประกันให้เราด้วยนะคะตัวนี้งานดีสีสวยงามเลยไม่เพี้ยนด้วยนะคะถัดมาตรงนี้เลยเขาบอกว่าถ้าต้องการ Maximus ด้วยเนี่ยคุณน้ำจัดในเรื่องของราคาดำให้ผมด้วยได้ไหมก็จัดการให้ได้ค่ะดูเลยตรงนี้ ปาดขึ้นไปศูนย์จากนิสสันบอดี้ประกายสีแน่นอนนะเบอร์เดียวกับสีดำทั้งหมดเลยปาดขึ้นไปปาดขึ้นไปลงมาด้านข้างพี่โน้ตจ๋า เป็นบันไดของ Maximus โอ้โหมีโลโก้ของเขามาด้วยเห็นไหมฮะตัวนี้ตัดสีดำมาเลยเบ้ามือของแท้ตัวนี้นะฮะจัดการให้ได้เดี๋ยวนี้ลูกค้าซื้อเพิ่ม <laughs> ลูกค้าซื้อเพิ่มลูกค้าซื้อเพิ่ม มาด้านข้างนะคะเสา A B C ต่างๆนานาพ่นให้เหมือนเดิมหมดทีนี้เขามาเติมเต็มให้ตรงนี้บอกว่าโหบั้นท้ายของฉันเนี่ยขอก้นสวยๆหน่อยได้ไหมฮะขอด้านด้านท้ายเนี่ยขอสวยๆซิ่งๆหน่อยได้ไหมก็เป็นชุด Maximus ประกบขึ้นมาเหมือนกัน สวยงามมากๆโอ้โหนะฮะสวยงามมากๆเลยนะคะทีนี้พี่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบในเรื่องของล้อพ่นดำนะคะแต่ถ้าถ้าท่านถ้าด้านใดอะนะต้องการพ่นดำหรือว่าต้องการเปลี่ยนเป็นยางมอนสเตอร์หรืออะไรต่างๆเรามาคุยกันเพราะว่ามีหลายโปรโมชั่นแล้วก็ความต้องการของลูกค้าไม่เหมือนกันเนาะนะคะถัดมาถัดมาถัดมาด้านนี้เลย เห็นไหมสวยพี่โน้ตต้องซูมให้เห็นเต็มๆเลยนะว่าด้านหน้ากับ ชุด Maximus กับด้านบนเนี่ยต่างกันยังไงบ้าง นะฮะสวยเป็นความซิ่งที่ลงตัวทั้งสปอร์ตทั้งซิ่งแล้วก็หรูหรานะคะคันนี้ไม่เหมือนใครเลยจริงน้ำยังชอบเลยเฮ้ยแต่งอย่างนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะน้ำพามาดูภายในห้องโดยสารของเราก็เหมือนเดิมเลยนะคะในเรื่องของความสะดวกสบายเบาะนั่งเอ้าเข้าไปดูนิดนึงก่อนนะจ๊ะ นะฮะน้ำตัวเล็ก พูดเที่ยน้ำอ่ะ ดันเข้ามานะคะในเรื่องของเบาะดันขึ้นมาใกล้กับพวงมาลัยได้นะคะบิดความสูงเนี่ยดูตรงเบาะตรงเนี้ยถ้าเราแบบไม่ถึงก็บิดความสูงความต่ำอย่างนี้ได้นะคะหรือจะปรับเอนด้านหลังแต่นี้พิเศษเลยด้านหลังหนึ่งเดียวเลยที่ไหนก็ไม่มีเห็นไหม เนี่ยเวลาไปเชียงใหม่ฉันเหนื่อยเหลือเกินเนี่ยเจ็ดร้อยกิโลเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยต้องบอกได้เลยนะวิศวกรของของเทอร่าเนี่ยเขาใส่ใจทุกรายละเอียดของลูกค้าในเรื่องของความอำนวยสะดวกหรือความปลอดภัยต่างๆนะคะมีกล้องมีกล้องตรงนี้ กล้องตัวนี้มีอยู่ หก ตัวด้วยกันนะคะรอบคันสี่แล้วก็ตัวนี้เป็นด้านหลังกล้อง ไอ อาร์ วี เอ็ม คือจะเห็นทัศนวิสัยทัศนวิสัยด้านหลังได้อย่างชัดเจนด้านหลังเป็นกำแพง หรือถ้าท่านยังไม่ชินก็กดบิดไปบิดมาเหมือนเดิมๆอย่างนี้ได้นะคะมีตัวปรับองศา กล้องด้านหลังให้กล้องตัวนี้จะเป็นกล้อง lane departure นะเวลาขับรถหลับในต่างๆเขาจับที่เส้นประปุ๊บเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนเป็นเสียง ภายในเป็นโทนดำแดงเบอร์กันดีมี wireless charger นะสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยก็คือ Type C ยู เอส บี ต่างๆ Power Outlet นะคะด้านหลังก็มีแถว สาม ใต้อื่นก็ไม่มีแน่นอน ส่วนอันนี้เขาก็มี map ในตัวนะคะมีความแม่นยำนะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะคะมี Wireless Charger ให้มานะคะแล้วก็มีโหมด เหมือนเดิมเลย เป็นเป็นขับสองขับสี่แล้วก็โหมด four low ของเรานะคะเดี๋ยวน้ำพาไปดูโปรโมชั่นนะคะว่าเป็นยังไงสำหรับเดือนพฤศจิกากับธันวานี้ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นในเดือนพฤศจิกากับธันวานี้ต้อนรับ Motor Expo เลย คือจะไปที่งานก็ได้ หรือจะมาทางน้ำก็ได้เหมือนกันตอนนี้โอ้โหคิวพ่นดำน้ำยาวไปถึงธันวาแล้วนะคะ ตอนนี้ใช้เวลา ยี่สิบ วันในการพ่น บอกโปรโมชั่นนิดนึงว่าพิเศษเลย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แปดสิบสี่ งวด หรือเราดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนสบายๆ เก้าสิบหก งวดด้วยกันนะคะสำหรับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ดาว ยี่สิบห้า สี่สิบแปด งวด สิทธิข้าราชการนะคะได้รับในเรื่องของส่วนลดพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทนะคะหรือจะเป็นสำเนาเล่มรถ ซึ่งพ่อแม่ในสายเลือด พี่น้องในสายเลือดสามีภรรยาบุตรสามารถโอนสิทธิ์ได้ได้รับฟรี safe safe หกครั้งนะคะมูลค่าประมาณหมื่นกว่าบาท ไม่ต้องจ่ายในเรื่องของ maintenance แต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความต้องการของลูกค้าในเรื่องของชุดแต่งต้องการแบบไหนบ้างก็คือแจ้งได้เลยอย่างลูกค้าท่านนี้ขอ Maximus ขอหลังคา มีอีกท่านหนึ่งตอนนี้จองมาแล้วก็คือไม่เอาอะไรเลย แต่ขอเปลี่ยนเป็นยางตัวเนี้ย บี เอฟ Goodrich น้ำแถมให้นะห้าหมื่นกว่าบาทนะสี่หมื่นกว่าบาทห้าหมื่นกว่าบาทอ่าแล้วก็พ่นดำล้อให้แล้วก็ถามแถมเป็นยาง บี เอฟ Goodrich เพียวๆเลยตรงนี้ จัดการได้ได้เพราะว่าเขาเป็นสายออฟโรดนะฮะหรือว่าจะเอาพ่นดำทั้งคันแล้วก็เปลี่ยนเป็นยางมอนสเตอร์เดี๋ยวก็จัดให้มาประกบประกบติดติดๆให้เข้ากันนะคะเพราะฉะนั้นรีบจองนะครับรีบจองรีบจัดไฟแนนซ์กันเราจะได้รับรถกันเร็วๆนะคะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หรือ ไอ ดี Line N W A M หนึ่งศูนย์สองห้า แล้วก็พบกันที่น้ำกับน้ำที่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างหรือที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ สวัสดีค่ะ